สอนสิงวิ่ง มา เจอ สวย จริง มาสาวเป็นนางพญา มา ขาว เป็นมาสาวสวยสิ้น
อรัญเอ๋ยอรัญญาเธอช่าง บาปหนา ยิ่งนัก
ม้าที่ไหน
พยักหน้า แบบมาทาง
ไม่เอาจ้ะฉันมีฮีรออยู่บ้านแล้ว
ทะลึ่ง
ถ้าเรื่องอะไรอ่ะ
มา หมาร้องเสียงหมาร้อง
แล้วเสียงหมาร้องกูหมายความว่าบ้านกูเลี้ยงม้า
มือลามก
ไม่มีหรอก
อยากขอไปพัก ในถิ่น
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับ
ที่อยากจะบอกกับสอนสิง ว่าพี่ เป็นมัง อยากบอกว่าชื่อ อรัญญา จึงพูดแบบมา ให้ได้ยิน
เฮ้ย
พอฮีแต่จ้าฉันเริ่มเมาฮีแล้ว
เฮ้ย มึงนี่ก็เหลือเกิน สองคนละพอกันเลย
น้องเจรางวัลด้วย
มึงเป็นม้าเหรอ
ร้องแปลกๆนะช่วงนี้ ไปเครื่องอะไรมันเนี่ย
นู่นนู่นแล้วนู่นพี่ชอน หมดเลยหมดเลย
หมดเลย
อ่ะข้างหลังออกมาด้วยครับ
ไอ้
ไอ้
เขาเรียกแค่ตรงนี้
เขาเหมาแค่สาม
ใครรู้ตัวแก่ไปก่อนเลย
ไม่อายุน้อยสุด
ขอบคุณค่ะ
อายุน้อยสุดไปรับรางวัลก่อน
ได้ค่ะ จะหนีบหูผิดซะแล้ว
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ ไม่น้อย ได้กันหลายร้อยมาเร็วๆ
เฮ้ย
แต่พอมาถึงตาไอ้เบล ได้ยี่สิบ
เบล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 
กรอะไรแปลก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆม้าขาวเหมือนจะรู้ภาษาคนเลย
พระเจ้าค่ะ
วาสนามารางวัลเยอะกว่าคนอีก เดี๋ยวกูจะจับย่างแดกซะได้
ถ้างั้นกูเป็นม้ามั่งมะ
พี่ไม่เหมาะกับการเป็นม้า พี่ต้องเป็นอูฐ
อะไรนะ พูดว่าอะไร
อูด
ม้ามันทำอะไรอ่ะ
เห็นเท้ามา สัมผัส ลงบนปัด ทพี เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน
อะไรวะน่ะ
เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้
คุ้นๆมาก
ไหว ไม่ทัน ดูไม่เป็นอัน เป็นชิ้น
เธอนั้นเป็นหญิง มีบาปเธอต้องถูกสาปเป็นม้า
เขียนอรยอ
อรัญญา
เฮ้ย
โอ้หญิงอรัญญา
เขียนโอรยอ
อรัญญา
โอโห รอยอ
อรัญญา ทำไมเธอกลาย ทำไมเธอกลาย เป็นหมา มาอยู่ในป่าวัดหัวลัง
ทำไมเธอกลาย เป็นมา
มาอยู่ในป่าวัดหัวลัง
มันอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้วัดหัวหลังเนี่ย หัวหลัง
หญิง
เสียงแห้งหรือเสียงเฮี้ยวะ
เสียแห้ง
แห้งแห้ง พระบาท
เขียนอรยอ อรัญญา ทำไมเธอกลาย ทำไมเธอกลายเป็นมา มาอยู่ในป่า วัดหัวลัง
มาอยู่ในป่า
วัดหัวลัง
โอ๊ย แล้วจะไปร้องตามมันไหมลูก
และเสียงแห้งเหมือนกูเปียบ
กูภูมิใจ
cover เหมือนกู
เขียนอรยอ
อ้าว เสียงแห้งไปแล้ว
เริ่มสนุกคนเดียวแล้ว
เขียนอรยอ อรัญญา ก็แปลภาษา รู้สิ้น
ที่จริงฉันชื่ออรัญญา มายื น้ำตา ไหล รีเลง
พระบิดาญา ใช่พระบิดารัญญาจริงๆเหรอพะยะค่ะ
เฮ้ย อะไร มานั่ง
ก็นั่งธรรมดาเนี่ย
มึงแต่งตัวอะไรของมึงมึงจะมาป่าไปเข้เหรอ
เอาหูลง
เพราะเหตุนี้ใช่ไหมพะยะค่ะ ที่พระบิดารัญญากลัวว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ จะไปมีรักใหม่ เพราะว่าการที่เสด็จพี่สุภสิทธิ์มีรักใหม่จะทำให้พระบิดารัญญาต้องคำสาป กลับกลายร่างเป็นม้าขาว ยิ่งกระหม่อมฉันได้รู้กระหม่อมฉันก็ยิ่งรู้สึกผิด และแบบนี้กระหม่อมฉันจะช่วยอย่างไรได้บ้าง กระหม่อมฉันจะทำอย่างไรได้บ้าง มันพอจะมี มีวิธีลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพะยะค่ะ
เฮ้ย
อะไร
หมาหมุน
มันหมุนตัวธรรมดาอะไรของมันนักหนาในมันโถ
กระเทยพ่อชื่อมันโถ
โอ้ถ้ามันโถรูปร่างนี้กูก็ไม่กิน
โอ้ ท่านั่นมันโถ นี่ก็สโมกี้ไบอะสิ
ขอคืน
มินิค็อกเทลจ้ะ
โอ้ค็อกเทลนั่นเล็กสุดในไส้กรอกเลยนะ
กระหม่อมฉัน จะขอเวฟให้ร้อนมันอะไรนะ
ไม่ใช่ ยังไม่กินตอนนี้ไม่หิว เออ กระซิบเลยนักหนาเนี่ยมึงเนี่ยแก่กระซิบนั่นเลยนะ
กระหม่อมฉันจะขอเป็นคนช่วยพระบิดารัญญาเองพะยะค่ะ
ไม่ฮีไม่แห่หรอกเขียนเถอะ
เขาคุยกับม้าไม่คุยกับมึง
ขายาวเนาะนั่งลำบาก
ไม่หรือ อรัญ
มึงเฉยๆจะทีตี
กูสงสารน้องมันขายาวมันก็นั่งยิงยองบากไม่เห็นมันเขียนเนี่ย
ไม่
วาย
หรือ อรัญญาคือมา ขาว ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับทำพ่อปู่เคยอยู่กิน ต้องกลับถิ่นจากสอนสิง วิ่งเข้า ไพร
ไม่พร้อมกันเลยอ่ะ
โอ้ไม่ทันนะดิ
ไอ้เหี้ยพิพาท
ขออีกรอบ
เอาเอาเอา เป็นอะไร
อะไร ตะคริวกิน ไอ้ม้าไม่ไปเนี่ย
เออ ไปส่งม้าไป
อะไรนะ
ไปส่งม้าไป
อุ้ยไม่เอาแล้ว
ทำไม
ตำรวจเยอะ
คนละม้ากันไอ้เบล
ให้ส่งไม่ส่งเราให้กินพอได้
ไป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 
ไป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 
เอ้ยเอ้ย